สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกับช่างสมพรเหมือนเดิม เสียดายแบตหมด พอดีประตูเลื่อนมีปัญหาถ่ายไม่ทัน พอดีบอกเจ้านายเจ้านายให้คนสวนไปเชื่อมให้แล้ว แต่จะไป ตรวจสอบดูว่ามันใช้งานได้ปกติไหม นี่รีโมท มีคนเข้ามาพอดี มาส่งพัสดุ ส่งพัสดุ ตัวเลื่อน จุดนี้นะครับที่มันเสีย คือมันเลื่อนมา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 แล้วมันจะ สะดุดกลึกเลย ก็หาสาเหตุอยู่นะ แรกๆก็คิดว่าเป็นที่ลอกหรือว่าเป็น นึกว่าจะเป็นที่ลูกกิ้งลูกกิ้งตรงนี้ ก็ดูแล้วก็ไม่น่าเป็น หาไปหามา คิดไปคิดมาก็คิดว่า เกิดจากตรงนี้ ตรงลอกนี่ ลอกมันมีลอกอยู่สามตัวตัวข้างในก็มี เนี่ยมีตัวนึง ลอก มีลอกอยู่สามตัว พอเลื่อนไปเลื่อนมาแล้วมามาเจอมาเจอตรงนี้ คือ บอกเป็นแนวทางให้ สำหรับเวลาเราเลื่อนประตูน่ะมันดังกลึก เวลามันดังกลึก ต้องดูที่รางก่อน รางตรงนี้จะโยกเลยนะ รางตรงนี้จะโยกได้เลยให้คนสวนเขามาเชื่อมไหมเนี่ย สนิทแล้ว ตรงนี้ แก้ปัญหาได้แล้ว ปิดเปิดได้
ครับผม
ได้ยังได้ยัง มีมีคนมารับหรือยัง มีมีคนออกมารับหรือยัง
ยังครับ พี่รับไม่ได้เหรอ
อ๋อมันไม่ใช่ของผมผมไม่กล้ารับหรอก
อ้าวคุณสมโพธินะ
ให้แม่บ้านออกมารับดีกว่า
โอ้
นี่แหละครับ สาเหตุ สาเหตุก็เกิดจากตรงนี้แหละครับ รางมัน ถ้าเราแก้ไม่ทันนะครับ อันตรายมาก ประตูจะล้มนะครับ ถ้ารางตัวนี้สะดุดนี่
แล้วแม่บ้านเขาจะรู้ไหมเนี่ยครับ
ถ้ารางสะดุดนี่ มีเปอร์เซ็นต์ที่ว่าประตูมันจะล้มได้นะครับ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
ต้องแก้ปัญหาให้ทัน จุดนี้
ยังครับพี่ผู้ชายเขาบอกว่าให้รอให้แม่บ้านมารับเขาไม่กล้ารับไม่ใช่ของเขา ไม่ได้มี เก็บ ใช่ครับ
วันนี้มีพัสดุมาส่งนะครับ
ทำเวลาให้ผมหน่อยนะเมียผมนี่
เนี่ยช่วงนี้ครับมันสะดุด อืม เชื่อมเรียบร้อยแล้ว แต้ม แต้มอยู่สองจุด ที่จุดนี้กับจุดนี้ มันจะโยกได้ตรงนี้ บอกเป็นแนวทางครับ เผื่อใครเจอปัญหาอย่างนี้แก้ปัญหาได้ได้เอง แก้ปัญหาง่ายๆ วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ